คือข้าวที่โดดเด่นของผมก็คือและตอบโจทย์กับ พ่อค้าลูกค้าต่างๆก็คือเป็นข้าวกขสี่สามนะครับเป็นข้าวดัชนีน้ำตาลต่ำครับ คือ ทำนาปีเราทำนาปีเราสองรอบนะครับก็คือจะสลับกันไปก็คือหมายความว่ารอบนี้นาปีเราปลูกกขสี่สามรอบต่อไปเราปลูก ข้าวหอม ข้าวหอมช่อราตรีแล้วก็ถัดต่อไปก็จะเป็น ข้าว หอมนิลจักรพรรดินะครับแล้วก็ ให้กับลูกทีมเราปลูกด้วยนะครับผมก็จะหมุนเวียนกันคล้ายๆอย่างนี้ครับ ข้าวที่เราปลูกนี่ก็จะปลูกสลับกันไปหมุนเวียนกันไปนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันแมลงด้วยนะครับแมลงศัตรูพืชแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น น้ำหมักเร่งดอกติดตาดอกนะครับ ก็ จะหมักไว้เป็นถังเลยแล้วเราก็ใช้ได้ทั้งปีครับผม ยืด จะยืดช่อหรือจะยืด ฝักถั่วก็ได้นะครับทำให้ฝักถั่วยาวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ต้นทุนก็จะเหมือนกัน ถังหนึ่งก็อยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาท พื้นที่ทำการเกษตรกึ่งเมืองชนบทนะครับก็คือของจังหวัดนนท์นะครับพื้นที่จะเป็นกึ่งเมืองกึ่งชนบทนะครับซึ่งถ้าเราเผาฟาง เราก็จะมีผลกระทบกับหมู่บ้านจะมีการร้องเรียนกันมานะครับทางผมก็ เพื่อที่จะทำน้ำหมักย่อยสลายฟางภายในเจ็ดวันนะครับ เพราะว่าน้ำหมักอะทุกๆคนก็เคยทำกันมาแล้วแต่ว่ามันใช้เวลานานซึ่งมันตอบโจทย์กับชาวนาไม่ได้นะครับก็คือถ้า ไปอันที่ผมคิดค้นเนี่ยก็คือจะตอบโจทย์ได้ก็คือภายอยู่ในภายในเจ็ดวันนะครับก็จะย่อยฟางได้ภายในเจ็ดวันก็จะไม่ทำอากาศให้เป็นมลพิษนะครับผมแล้วก็จะรักษาดินไม่ทำลายดินนะครับ ผมก็คิดค้นตัวใหม่ขึ้นมา รวมกันอยู่แล้วในเจ็ดวันเนี่ยคือย่อยสลายฟางและก็น้ำไม่เน่าเสียภายในเจ็ดวันนี้ด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงยายก่ำนะครับเป็น จี ไอ ของจังหวัดนนท์นะครับก็จะมีน้อยนาสีม่วงนะครับ ปลูกขยายพันธุ์ไว้แถบนู้นอีกสิบกว่าต้นผม
ครับสวนที่แห่งนี้คือสวนของคุณสุรชัยสุขพร้อมอยู่ที่ตำบลปากแม่นางครับก็เป็นสวนที่ผสมนะฮะมีมีการปลูกพืชครบวงจรนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวนะไม่ว่าจะเป็นหัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวกล้วยนะฮะเหล่านี้จะมีการแปรรูปนะฮะแปรรูปข้าวนะโดยสีเองขายเอง นอกจากนี้เนี่ยเขายังทำไอเอาสัตว์เลี้ยงนะเอาเอาข้าวที่สีได้เอาลำมาเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะแล้วก็ยังเลี้ยงปลานะก็แล้วก็ยังมีการต่อยอดโดยที่เอาผลิตภัณฑ์นะของสวนแห่งนี้เนี่ยไปขายนะก็มีที่ขายประจำที่โรงพยาบาลทรวงอก ที่ศาลากลางนะที่ขายเป็นประจำก็ที่เป็น ผลิตภัณฑ์ดังๆนะของศูนย์แห่งนี้คือผลิตข้าว เชิงคุณภาพนะผลิตข้าวเพื่อสุขภาพนะโดยเฉพาะข้าวที่ที่ขณะนี้ที่เราเป็นโรคเบาหวานกันเนี่ยนะก็ข้าวคุณภาพน้ำตาลต่ำนะก็ขอชื่นชมนะขอชื่นชมคุณสุชัยนะ นอกจากนี้เขายังได้พัฒนานะฮะองค์ความรู้นะโดยเอาอาจารย์จากหลายมหาลัยนะมาพัฒนาเรื่องการสีข้าว เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์เรื่องการบรรจุแพคเกจจิ้ง